พบกับคู่เอกเลยนะครับ ม้าศึก ต.บัวมาศปะทะเอเดนเลลาซานชิงแชมป์คอนติเนนตัล WBC 115 ปอนด์ซูเปอร์ฟลายเวท
ยังไม่ได้ชกเลยครับวันนี้ครับ กลับมาอีกครั้งครับในการชกในประเทศไทย ในฐานะ ผู้ท้าชิงแชมป์ว่างนะครับกับม้าศึก ต.บัวมาศ สถิติการชกชนะ 9 ครั้งครับชนะน็อก 2 ครั้งแพ้ 4 ครั้งครับสูง 168 เซนติเมตรนะครับ อายุ 22 ปีครับก็ถือว่าไม่ธรรมดาครับเป็นมวยถนัดซ้ายครับ เดินทางมาอยู่ในประเทศไทยนี่ครึ่งปีแล้วครับสายใจครับ <laughs> ฟิตซ้อมเก็บตัวอยู่ในประเทศไทยครับเพราะว่าเขาเดินทางมาจะชกเมื่อ
ครับ
6 เดือนที่แล้วครับแต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิดครับทำให้การแข่งขันต้องถูกยกเลิกไปและเขาเองก็ปักหลักทำการฟิตซ้อมอยู่ในเมืองไทยตลอดครับ ไม่ต้อง
ก็ ต้องมาเจอกับม้าศึกที่เป็นมวยแทนนะฮะเพราะว่าเดิมทีก็เลลาซานจะชกกับธนัญชัยจรูญภักดิ์นะครับแต่ว่าธนัญชัยรับบาดเจ็บซะก่อนก็เลยต้องเรียกตัวม้าศึกมากระทันหันรู้ตัวกระทันหันแต่ว่าซ้อมมาตลอดนะครับเพราะว่าเดิมทีจะชกกับพงศพลปัญญาคำในรายการนี้
ครับ
แต่ว่า พอถึงเวลาก็ต้องช่วยกันแทนขึ้นมาแทนนะครับ เขายอมรับว่าเขาเป็นรองแต่ว่าวันนี้ชกไม่กดดัน เพราะว่าแม้ต่อยในบ้านเนี่ยก็ยังเป็นรองนะครับ
ครับ ก็ต้องขอขอบคุณครับเครื่องดื่ม M150 และเครื่องดื่ม M เกลือแร่ครับบริษัทดีคอเจนจำกัดครับผู้จัดจำหน่ายยาบรรเทาหวัดดีคอเจนและยาแก้ไอโซแมก ขอบคุณนิสสันนาวาร่าครับมาซาบามครีมทาถูนวดพาราแคปบรรเทาปวดลดไข้โดยบริษัทมาซาแลบจำกัดครับ โอ้เปิดเกมโอ้ยขวาตรงมาแล้วครับม้าศึก
อ้าว
ว่า
นี้มีเสียวสิครับ
ไฟล่าสุดของเขาครับแม้ว่าจะแพ้ครับแต่ว่าแฟนมวยรู้จักเขามากขึ้นครับสำหรับม้าศึก ต.บัวมาศครับ
เพราะดวลกับพระจันทร์ฉาย
วันนั้นก็ถือว่าทำผลงานได้ดีครับแต่ว่า ต้อง รับสภาพไปแล้วครับวันนั้นเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ครับวันนี้มีโอกาสอีกครั้งครับม้าศึก ต.บัวมาศคุณณรงค์วัฒน์บัวมาศครับ ลูกพี่ใหญ่ของม้าศึกนี่มากันชุดใหญ่เลยครับเอาครับ เลอลาซานต้องระวังครับคุณสายใจเขาไม่กลัวนักชกไทยอยู่แล้วครับ
อ้าวแหม ครับ ซ้อมทุ่มซ้อมในบ้านเราลงรวมกับโอ้โหคนโน้นคนนี้เยอะแยะนะฮะ รู้สึกว่าจะได้ไปลงรวมกับน็อกเอาท์ด้วยนะ แล้วก็ ข้อสำคัญก็คือคุ้นเคยสภาพอากาศเมืองไทยว่าอยู่มาครึ่งปี แต่สิ่งที่ต้องไม่ลืมคือเขาก็เลือกเวทีเป็นปีเหมือนกันนะครับ
ครับเอาละครับดูครับ ซ้ายกับขวาต้องระวังครับ ม้าศึกจิ้มขวาเลอลาซานไม่ตกใจครับรูปร่างช่วงชกนี่ใกล้เคียงกันมากครับ
ซ้ายเจอกับขวานะครับ วันนี้น้าดำก็ เชิญโค้ชจากแคนาดามิสเตอร์เดวิด เดลเม่มาดูแลโดยเฉพาะเลยไฟนี้นะครับ
เอาครับเลอลาซานครับเน้นซ้ายแล้วครับยกแรกหนักๆแรงๆครับนี่ครับจิ้มตรงไปก่อนครับ ขาดวลวงในมาศึกเคาะซ้ายแล้วงัดขวามาซ้ายอีกทีครับ
วันนี้รู้สึกหลบได้ดีนะครับ มีการพลิ้วโยกหลบหมัดมากขึ้นครับ เทคนิคนี้มาจากแคนาดานะครับ
เลอลาซันดูมั่นใจครับ ลดการเลยครับดูครับใช้สายตาใช้ความเร็วหมัดขวากระแทกแย่ไปครับ มาศึกมีขวาสวนขึ้นมาพยายามจะเร่งครับมาศึก
ยกแรกน่าจะผ่านครับ
ต้องระวังซ้ายของเลอลาซานนะครับนี่ครับ มาอีกแล้วครับแม่ชุดสุดท้ายพักก่อนครู่เดียวครับ
กลับมาที่เวทีมวยชั่วคราวอบจ.บุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์ครับ ยก 2 แล้วชิงแชมป์ WBC Continental Super Flyweight นะครับ มาศึกตะบุมาศปะทะเอดินเดลซาน
ครับก็ต้องขอขอบคุณครับยาน้ำตราเสือ11ตัวยากระสายเส้นตราหัวเสือ ยาแก้ไอตราเสือ11ตัวยาแผนโบราณโดยห้างขายยาตราเสือ11ตัวจำกัดขอบคุณบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดครับยกที่2ตามกันต่อบนเวทีครับเขากระโดงสเตเดียมครับหรือว่าโรงยิมอเนกประสงค์สนามกีฬากลางจังหวัดบุรีรัมย์ครับ WP Boxing ครับโอ้ยย้ายกันมาจัดที่นี่ครับ ถ่ายทอดสดกันที่บุรีรัมย์ นี่ครับเลอลาซานบอกบุรีรัมย์ก็ไม่กลัวครับดูครับเน้นเลยครับต้นยก
โอ้ยโดนลำตัวเหมือนกันครับนะมาศึกโอ้โหอย่าไปแลกครับ
ไม่วันนี้เลอลาซานมาดูครับดูครับโอเวอร์เฮดขวาเอาแล้วครับเน้นเร่งเกมแล้วก็สายใจ
โอ้ยไปบวกเอ้า
แรกวันนี้สนุกแล้วเอาแล้วครับทีต่อทีโดนต่อโดนมาศึกปักหลักแรกเลยครับไม่หนีแล้วครับ อ้าว
มาศึกไม่กลัวครับ
เอาแล้วครับไม่ต้องดูเกมยาวๆนะครับชกกัน8ยกครับคู่นี้
โอ้โห มาศึกไม่กลัวซะแล้วแต่ลำตัว เอาละสิเดลาซาน
จิ้มขวาไปครับมาศึก
อ้าวมาศึกได้ใจเหมือนกันนะฮะ
แม่ต้นยก30วินาทีแรกนี่แกเดินลุยชุดใหญ่เลยครับ
รู้ว่าก่อนชกเป็นรองเยอะครับมาศึกบอกไม่กดดัน หลายคนเก่งว่ามาศึกไม่รอดแน่นอน
ครับ
มาศึกก็เก็บมาเป็นแรงใจครับสู้บวกไปเลย โอ้โหตัดลำตัวได้ เดลาซาน พยายามต่อยแคบนะครับมาศึกก็ตัดลำตัวสู้ อยู่ที่ใจแล้วชั่วโมงนี้โอ้ยโดนลำตัวครับมาศึกทนไหวไหม โอ้เดลาซานมาอีกแล้วซ้ายมาแล้วซ้ายกระแทกก่อน มาศึกยังโต้ได้มาศึกยังเถียงแต่ละตัว อ้าวเดลาซานโดนลำตัวเยอะเป็นไงเหมือนกัน แต่พลิกล็อกหรือเปล่า มาศึก โอ้โหตอนนี้เสียงจากมุมมาศึกตะโกน ต้องระวังด้วยนะครับเดลาซานอาจจะเก็บอาการอยู่
ต้องระวังครับหยุดนานๆครับมาเร่งกันตั้งแต่ต้นเกมแบบนี้ครับ
โอ้ยตัดลำตัวเห็นชัดเจนนะ
เลอลาซานี่ไฟก่อนที่เขาเอาชนะทางด้านของจอโวหรือว่าทเนศได้นี่ต้นๆนี่เขาปล่อยให้จอโวออกหมัดต่อเนื่องเลยนะครับ4 ยกแรกนี่เขาแทบจะไม่ได้ทำโอ้ยโดนขวาตรงครับเลอลาซาน
ใช่ใช่ ฮะ
เป็นมวยที่เก๋าเกมแล้วครับลูกลองลูกชนนี่ถือว่าไม่แพ้ใครครับ ไฟนั้นนี่หลอกให้จอมโวออกมาจนหมดครับแล้วก็มาเร่งเอาคืนต้องดูครับแม่วันนี้ท้าดวลตั้งแต่ต้นเกมเลยเอาแล้วครับโดนเหมือนกันครับม้าศึก
โอ้ยมาศึกทนได้ไหมโอ้ยโดนเข้าไปแล้วครับมาศึก พยายามบวกด้วยเอ้า
ดูครับ
โยกลงหมัดก่อนอยู่ที่ใจแล้วครับ
เดินเปิดหน้าต่อยด้วยความมั่นใจครับเอเดนเลอซานม้าศึกยังไงครับแม่ดูระบบหายใจ เหมือนจะมีปัญหาหรือเปล่าแต่ว่าเคาะซ้ายลำตัวขึ้นไปครับ มีแผ่วเหมือนกันทางด้านของเลอลาซานม้าศึกเดินบ้าง เป็นเกมที่เดือดนี่ครับผลงานของ WP Boxing ครับประกบคู่มวยโดยนครหลวงโปรโมชั่นดูครับทิมเข้าไป
โอ้ย เอ้าเลซานโดนอัปเปอร์คัตเหมือนกัน โอ้ยเลซานโดนเหมือนกันฮะ
เอาเลอซาน หมดหรือเปล่าคุณสายชัย
โอ้โห แหมซ้อม6 เดือนไม่น่าจะหมดง่ายนะฮะ
ดูครับครับปลายยก ต่างคนต่างเร่ง
ยังยืนอยู่ได้ครับม้าศึกโอ้โห กลับมาที่เวทีมวยชั่วคราวอบจ.บุรีรัมย์นะครับ ก็ติดอยู่กับเขากระโดดสเตเดียมนะ สนามฟุตบอลไทยลีกนะครับ ก็โอ้โหยกที่แล้วมันครับคุณณัฐพล
โอ้โหสองยกนี่ความมันนี่ทะลุจอครับเวิร์กพอยต์หมายเลข23ครับ นี่ครับคู่มวยคุณภาพครับ ประกบโดยนครหลวงโปรโมชั่นครับคุณแบงค์เทียนชัยพิสิทธิ์วุฒินันท์ครับมา
ประสาน10 ทิศ ทุกโปรโมชั่นมารวมกันที่นครหลวง
นี่ครับทีมขวาโอ้โหม้าศึกทำได้ดีครับต้นยก เลยลาซานี่ เหมือนแกจะเดินขู่แล้วคุณสารชัย
ทำ
ต้นทำได้ดีแต่ว่าพอปลายๆมีแผ่วให้เห็นครับ
ฮะ
อยู่ที่ว่าม้าศึกแล้วครับจะยืนระยะได้ดีแค่ไหนครับ
ทำไปเล่นไปนะเลลซานประมาทเปิดหน้านี่ ระวังหมัดม้าศึกนะครับเขาชนะน็อก5 ครั้งจาก6 ครั้งนะครับ
ครับเลลาซาน เดินเบียดติดครับท้าชนวงในครับเล่นกันใกล้ๆครับ ม้าศึกพยายามตีกันเชียงวนออกมาครับ โอ้โห
อุ้ย
ม้าศึก โตเป็นชุดแล้วหมุนออกครับเลอซานเน้นหนักๆเอาเป็นที่ของม้าศึกแล้วครับที่ตอดไปเรื่อยครับ
อย่าหมดแรงซะก่อนแล้วกัน
ดูครับเอาครับม้าศึกได้ทีบ้างเอาครับเดินเคาะเข้าไป
โอ้ชนะได้นี่นะดำส้มหล่นเลยนะ
โอ้โดนครับเลอลาซานเดินเข้าไปโดนเอาครับ
โอ้ยเอ้า
แม่จังหวะนี้ม้าศึกได้ใจหรือเปล่า
โอ้ย ระวังอย่าเร่งมากเกินไปนะครับม้าศึก
ดูไม่ประมาทแล้วครับม้าศึกแม้ว่าจะทำได้ต่อเนื่องแต่ว่าดูครับไม่เร่งครับ จุดแรกกันใกล้ๆดูครับการป้องกันตัวโอ้ยโอ้โห
โอ
ขวาครับ
้
หมัดเดียวหล่นเลยครับ
แม่พลาดเลยอย่างที่บอกนะฮะปล่อยหน้าลอยตาไปบวกไปไม่ระวังหมัดเขาเนี่ย
กรรม
ต้องแข็งใจครับโอ้โห
การพงพันธ์รัตนสุนทรครับ
พยายามแลกสู้ด้วย
นับแล้วครับ มาแล้วครับดูสีหน้าของเลอซานครับใช่โอ้โหดูครับ แกกลับไปเกมครับมาเป็นชุดมาเป็นชุดหนักๆเน้นๆเนื้อ
โอ้ย แม่ดูครับน่าเป็นห่วงม้าศึกครับ แม่พลาดจังหวะนี้หมัดเดียว
มาเป็นชุด
เรือไซก็มาเป็นชุด
โอ้โหดูครับ จะกันยังไงครับ
จะรอดยังไงครับ
จะป้องกันตัวยังไง
จะรอดอย่างไรครับม้าศึก
จะผ่านนาทีวิกฤตยังไงครับ
โอ้ยตอนนี้ปิดอย่างเดียว ปิดอย่างเดียว
เลอลาซานโอ้ซ้ายมาครับมาเป็นชุดม้าศึก
ต้องมีโต้ ดูต้องดูใจของม้าศึกนะครับ
แหม
ถ้าเอาตัวรอดได้ก็เอา
ไปยืนขาตายอยู่ที่มุมแบบนี้ไม่ดีครับม้าศึกครับต้องหาจังหวะหมุนออกมาแล้วครับ
โอ้โห พอเมื่อกี้โดนเต็มๆนะครับม้าศึกโอ้โห แต่ยังแข็งใจลุกขึ้นมาได้
เลอลาซานนี่อยู่จริงๆครับดูครับไม่สนแล้วครับคุณสาชัย
ตอนนี้เอาตัวรอดก่อนม้าศึก จะรอดไหม
ชกแบบนี้นี่คือปิดเกมต้องการน็อกแล้วครับในยกนี้ครับเลอลาซานดูครับ จะกดลงไม่ลงมาชุดนี้โดนอีกแล้วครับ
โอ้โหม้าศึกโอ้โห เลอซานมาอีกแล้วเลอซานจะหมดแรงก่อนหรือเปล่าม้าศึกพยายามยื้อม้าศึกกอด
โอ้ พยายามจะกอดครับดูครับ10 วินาทีสุดท้าย
อ้าว10 วิสุดท้ายจะรอดไหมม้าศึก
ดูครับยืนขาใต้กอดไหมพยายามจะกอดแต่ว่าไม่เลอลาซานไม่กอดครับเพียงขวาไปอีกทีหนึ่ง
ต้องหนีออกมาให้ได้ เวลาใกล้แล้ว
โอ้โอนไปเอ็นมาครับม้าศึก
โอ้ยกอดไว้
นาทีวิกฤตครับหมดยกสุดท้ายครับระฆังช่วยของจริงครับเดี๋ยวพักกันครู่เดียว
เรากลับมาที่ สนามมวยชั่วคราวอบจ.บุรีรัมย์นะครับโอ้โหยกที่แล้วมันระทึกใจจริงๆนึกว่าม้าศึกจะไม่รอดแต่ก็เอาตัวรอดได้แต่ไม่รู้ว่ายกนี้จะรอดหรือเปล่า ฟื้นทันหรือเปล่านี่ต้องดูนะครับเพราะว่าไปหลงเหลี่ยมเขานะครับ ไปแลกด้วยย่ามใจนะครับ เหมือนกับแผนที่เขาเคยใช้กับธนองค์จันตะนะครับ
แผนเดียวกันเลยครับก็ต้องดูครับม้าศึกยกนี้จะเป็นอย่างไรครับฟื้นไม่ฟื้นครับขอบคุณเครื่องดื่ม M150 และเครื่องดื่ม M เกลือแร่ครับบริษัทดีคอเจนจำกัดผู้จัดจำหน่ายยาบรรเทาหวัดดีคอเจนและยาแก้ไอโซแม็ก เอาครับเดินต่อครับเอเดรียนเลอลาซานชื่อนี้จำไว้ให้ดีครับ
ก็ไม่ว่าจะรอดหรือไม่รอดถือว่าม้าศึกก็สู้เต็มที่จริงๆวันนี้แล้วกล้าแลกกล้าสู้นะครับ มันก็ต่อยเลลาซานได้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าปล่อยให้เลลาซานยำครั้งเดียว
ดูครับ แต่ว่าหลังจากพลาดโดนขวาร่วงลงไปให้กรรมการนับ8ครับม้าศึกก็ต้องบอกว่า
ดูอ่อนไปเยอะเลยนะ
เป็นเกมที่วิกฤตเลยครับแต่ก็ยังเอาตัวรอดมาได้ครับมาดูครับยกนี้ยกที่4ครับ จะแก้ตัวจะเร่งเอาคืนได้ดีแค่ไหนครับเอาละครับทำได้ดีเลอลาซานยกที่แล้วนี่เร่งเยอะครับ โอ้แต่ว่าจังหวะโต้จังหวะสวนดูครับ ออกได้น่ากลัวทุกหมัดครับเอเดรียนเลอลาซาน ดีกรีแชมป์ WBA เอเชียในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทแล้วครับ
ไม่รู้ว่าม้าศึกจะฟื้นหรือยังนะครับ
ใกล้ๆเคาะกันแคบๆครับอัปคัดขวาม้าศึกอัปคัดซ้ายครับเลอลาซานทิ่มขวาฮุกขวา ทิ่มซ้าย
คือเลลาซานเขาปล่อยให้เราเคาะได้ต่อยได้ให้เราย่ามใจไง ถึงเวลาก็บวกกันเลยแลกกันไป
ถือว่าเป็นนักชกที่มีการยืดหยุ่นที่ดีครับทางด้านของเอเดรียนเลอลาซานครับ ม้าศึก เอาละครับยืนปักหลักแล้วครับคุณสาชัย เพราะว่าจะถอยมากไม่ได้ครับยกที่แล้วนี่พลาดท่าโดนนับไปครับยกนี้ต้องตามครับ
ก็ต่อยก็ต้องสะกดที่อยู่นะครับอย่าลืมนี่คือ115 ปอนด์นะครับ
นี่ครับงัดซ้ายเข้าไปสวยครับม้าศึกอู้แต่ว่าโดนซ้ายขึ้นเหมือนกันครับหน้าสะบัดสามมาติดโดนงัดขวาอีกทีหนึ่งฮุกขวางัดซ้ายโอ้มาเป็นชุดครับ
โอ้ยเอาอีกแล้วครับ เจอวิกฤตอีกแล้วม้าศึกโอ้โหต้องกอดรัด
นี่แหละครับจังหวะประชิดตัวครับม้าศึกแกคิดช้าแหละครับโดนสะสมเข้าไปครับทำให้การตัดสินใจการแก้ปัญหานี้ค่อนข้างช้าครับ เอาครับจังหวะนี้ทำได้ดีครับม้าศึก งัดซ้ายแล้วก็ทิ่มขวาตรงครับ
สิ่งที่น่าเป็นห่วงคือม้าศึกโดนสะสมเยอะแล้วก็ออกแรงเยอะอ้าว
อ้าวเลลาซานยังไงครับ
ยังไงยังไง ยังไงครับ
บุษราชัยก็บอกว่ากำลังจะบอกว่าเป็นห่วงม้าศึกแต่ว่าต้องดูเลลาซานครับ น่าเป็นห่วงเหมือนกันแหละครับ จังหวะเร่งก็ทำได้ดีแต่ว่าพอจังหวะแกรับครับโดนเหมือนกัน
อยู่ที่ใจอยู่ที่ความอึดแล้วล่ะ ใครเหนือกว่าใคร
ถึงตรงนี้ครับต้องอยู่ที่การวางแผนด้วยครับคุณสารชัยครับ
ครับ
เพราะดูจากตรงนี้ครับมาถึงตรงนี้ยกที่4เลลาซานนี่เป็นมวยที่เปิดเกมดีครับแต่ว่าการตั้งรับเขาไม่ค่อยดีครับ
เนี่ยคือเขาจะสวนอย่างนี้นะ มาศึกถ้าพลาดถ้าหลวมตรงนี้ก็จะพลาดไป ถ้าต่อยเน้นๆแบบนี้ฮะเอาประคัดไว้ ยับไป
ครับ ใกล้ๆวงในดูครับอัปเปอร์คัตขวา เลลาซานเขาทำเป็นอ่อนโอนไปเอ็นมาครับแต่จังหวะเขาบวกเขาสวนที่ตูมเลยครับ
ใช่ มันเป็นการล่อให้แบบได้ใจแล้วก็เนี่ยครับแล้วก็มาหนักๆเลยเห็นไหมฮะ
เนี่ยครับ เนี่ยครับ
นี่คือแผนเรลซานนะครับ
โอ้จิ้มซ้าย หนักทั้งซ้ายทั้งขวาครับเนี่ยครับโอ้โห หมดยกที่4ครับ
เรากลับมาที่เวทีมวยชั่วคราวอบจ.บุรีรัมย์นะครับศึก WP Boxing นะครับทาง Workpoint หมายเลข23 ยก 5 แล้วครับ มาศึกกับเลลซานตะบันกันมันทุกยกจริงๆดูไม่ออก แม้ว่ามาศึกจะดูเป็นรองโดนนับนะครับแต่ว่าก็ต่อยเลลซานได้เยอะทีเดียว อยู่ที่ว่าตอนนี้อยู่ตัวหรือยังฟื้นหรือยัง
ยังมีโอกาสแล้วก็สำหรับม้าศึกครับต้องแก้เกมต้องเปลี่ยนแผนการชกเลยครับไปยืนปักหลักบวกแบบนี้ก็อันตรายครับเพราะเลลาซานนี่ทั้งซ้ายทั้งขวาครับแม้ว่าจะเป็นมวยถนัดซ้ายก็จริงแต่ว่าฮุกขวาโอเฮดขวานี่ค่อนข้างหนักเลยครับปิดเกมได้โดยเฉพาะลูกน้ำในลูกฮุกขวาครับสายชัย
ครับ โอ้ย แหมเนี่ยเขาล่อให้เราแลกด้วยตลอด มาศึกขยับอยากจะใช้จังหวะฝีมือก็ทำไม่ได้
มาศึกพอได้จังหวะต่อยเพลินๆครับพอโดนบวกคืนมาแล้วเนี่ยแกจะซึมทันทีครับเวลาแกโดนหมัดพอแกโดนหมัดของเลอลาซานแล้วสเต็ปขา footwork เนี่ยแกจะหายไปเลยครับสายชัย
ใช่ครับ
แล้วมันทำให้เลอลาซานนี่เข้าโจมตีได้อ้าวเลอลาซานยังไงครับ
ทำเป็นอ่อนนอกแข็งในกัน
เนี่ยครับยืดหยุ่นได้ดีครับเหมือนจะไปจะไปเหมือนจะรอดไม่รอดครับแต่ว่า มีบวกมีสวนน่ากลัวตลอดครับคะแนน4ยกผ่านไปครับทางด้านของเลอลาซานนำอยู่นะครับ38-37 2เสียงครับแล้วก็มีเสมอกัน1เสียงครับ
ยังมีลุ้นนะฮะมาศึก
ก็ต้องบอกว่ายังเป็นไปได้ทั้งหมดครับสำหรับตรงนี้ครับผ่านครึ่งทางไปแล้วครับ ลำดับแรกครับหัวใจครับคู่นี้หัวใจใครใหญ่กว่ากันนี่มีโอกาสได้รับการชูมือแน่นอนครับ เข็มขัดแชมป์ WBC เอเชียครับคอนติเนนตัลจะเป็นของใครครับตอนนี้เนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนก็คงมองไปที่ทางด้านของเอเดนเลอลาซานแล้วครับเพราะว่าได้นับคำไว้ครับแล้วก็มีคะแนนนำอยู่ด้วยตรงนี้ แต่ว่าม้าศึกเองก็ยังพอมีหนทางยังพอมีโอกาสครับ
อุ้ยเลอลาซานนี่โอ้โหว่าประคัดน่ากลัวครับ
โอ้โดนแล้วมา
โอ้ยโอ้ย
ซ้ายเรียบร้อยครับโอ้โห
โอ้
ฮุกขวาแล้วอัปเปอร์คัตซ้ายครับ ไหวไม่ไหวครับกรรมการมงวันนับ 4 5 6
ไม่ไหวแล้วครับ ลุกไม่ไหวแล้วครับแบบนี้
7 8 9เรียบร้อยครับแบบนี้ครับจบเกมครับเอเดรียน เลอลาซานทำสำเร็จครับครั้งที่2ครับคว้าแชมป์บนแผ่นดินไทยครับ
โอ้โห มาดูไฮไลท์นะครับ ก็เดินแรกก็เดินต่อยดีอยู่ครับม้าศึก เลอลาซานก็ตั้งรับตามแผนของเขานะครับ ดูครับ รอจังหวะล่อม้าศึกได้ที่เมื่อไหร่นะครับ จะเกิดเกมจู่โจมเลยครับ
ต้นๆนี่ทำได้ดีนะครับม้าศึกครับการออกหมัดการต่อยเป็นชุดๆนี่ถือว่า สู้กับเลอลาซานได้ดีเลยครับแต่ว่า
ก็ถือว่าวันนี้ทำได้ดีเกินคาดล่ะ
พอปะทะเสียดสีครับลูกหนักนี่แหละครับ ลูกหนักลูกแข็งแกร่งโดนต่อโดนครับเลอลาซานอยู่ได้ ไฟนี้เขาตั้งใจซ้อมมากครับม้าศึกครับมีเจ้านวมินทร์ ต.บัวมาศครับ จับเป้าลงนวมให้ครับอดีตแชมป์พาบ้า
ก็พยายามแลกสู้ตลอดนะครับม้าศึก แต่ว่ากดเลอลาซานไม่ลงสุดท้ายพลาดเอง แต่จริงๆอ่อนไปเยอะตั้งแต่โดนรับแล้วล่ะครับนะฮะ
พอโดนนับแล้ว เปลี่ยนไปเลยครับทางด้านของม้าศึก แต่ก็พยายามกัดฟันสู้ครับหาจังหวะเอาคืนพยายามจะเอาแต้มกลับคืนมาให้ได้ครับ เลอลาซานโดนแล้วอยู่ได้ครับ แต่พอม้าศึกโดนแล้ว นี่ครับโดนเต็มๆเหมือนกันนะครับหลายหมัดครับม้าศึกวันนี้ทำได้ดีครับโดยเฉพาะขวาตรงกับอัปเปอร์คัตซ้ายครับ
ที่แน่ๆเอเดรียน เลอลาซานจะอยู่เมืองไทยต่อไปถึงเดือนธันวาแน่นอนเพราะว่าตอนนี้ฟิลิปปินส์ปิดประเทศอยู่นะครับ เข้าออกไม่ได้ นั้นเดี๋ยวก็คงมีคิวชกป้องกันอีกแน่นอนนะครับ
นี่ครับ จังหวะที่ม้าศึกทำได้ดีครับ
เนี่ยเป็นช่วงคึกของม้าศึกเลยนะครับ สุดท้ายความแข็งแกร่งสู้ เลอลาซานไม่ได้นะครับ นี่พลาดโดนนับไป
นี่ครับจังหวะหล่นเขาโดนจังหวะนี้ครับนับแรกครับฮุกขวาเต็มๆครับ
ก็ยังลุกขึ้นมาได้นะครับ จังหวะนี้เอาตัวรอดไปได้
แล้วมาดูจังหวะ ปิดเกม หลังจากนั้นครับหลังจากโดนนับนี่พยายามแล้วครับจะปิดเกมให้ได้ครับเลอลาซานแต่ว่า ในยกนั้นนี่ม้าศึกเอาตัวรอดมาได้ครับ
ก็แต่หลังจากเอาตัวรอดมาได้ก็ไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ
มีความกังวลมากขึ้นครับในเรื่องของหมัดของเลอลาซาน ฮุกซ้าย โดนเยอะครับเลอลาซานแต่ว่าม้าศึก โดนแล้วแหม น้ำอึดน้ำทนครับด้วยความแข็งแกร่งพิกัดน้ำหนักก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุด้วยครับม้าศึก
ปกติสกอร์18
ครับ
ลงมาแล้ว15นะครับ สังเกตว่าพยายามเดินหน้าต่อยนะครับ เวลาซานโดนเข้าไปก็เก็บอาการปล่อยอาการบ้าง
นักชกคนนี้นี่เหลี่ยมจัดจริงๆครับทางนั้นเอเดรียน เลอลาซานครับ
ครับ
เวลาแก
อันนี้เริ่มพลาดแล้วครับมาศึก
โดนหมัดคู่ต่อสู้แกจะทำเป็นอ่อนไปอ่อนมาแล้วครับให้คู่ต่อสู้นี่ประมาทครับ แล้วแกดักบวก ทีเดียวแบบเน้นๆเนื้อๆครับ แล้วก็สำเร็จด้วย
ศัพท์ในอดีตเขาบอกว่าอ่อนนอกแข็งใน ขอบคุณคุณนะอ่อนนอกแข็งใน
นี่ครับนี่เป็นผลงานของ WP Boxing ครับจาก Workpoint หมายเลข 23 ครับและนครหลวงโปรโมชั่น ประเดิมนัดแรกด้วยคู่เอกคุณภาพแบบนี้เลยครับคุณสารชัยครับ
โอ้โหนี่สุดจะทานทนเลยคุณณัฐพล เนี่ยดอกนี้เนี่ยสุดจะทานทน ไอ้ที่กระทุ้งเข้าไปเต็มจมูกนั่นแหละ
ไปตั้งแต่ขวาแรกแล้วครับคุณสารชัย ลอยแล้วครับตาลอยครับแล้วก็โดนซ้ายอัดเข้าไปอีกที
ยังไม่เคยแพ้ในประเทศไทยครับ
Ladies and gentlemen, in our main event here this afternoon at WP Boxing, we have our winner and new WBC Asia Continental Super Flyweight Champion. 1 minute and 56 seconds into round number 5 by way of knockout. From the Philippines, please put your hands together for Adrian Lerasan. ยินดีด้วยนะครับผมกับผู้ชนะและแชมเปี้ยนคนใหม่ของเราครับ ในรุ่น WBC Asia Continental Super Flyweight 115 ปอนด์นะครับ จากประเทศฟิลิปปินส์ครับ นี่คือเอเดรียน ลาลาซาน